สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ ครู Kh41mook เองนะคะ เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ได้มาโรงเรียน หยุดโรงเรียนกันไปนานเลย แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า เพราะอะไรคะที่ทำให้เด็กๆเนี่ยไม่ได้มาโรงเรียน ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าสถานการณ์โควิด-19 นะคะทำให้เราไม่ได้พบเจอหน้ากัน แต่ไม่เป็นไรนะคะ คุณครูก็ยังสามารถมาพบเจอเด็กๆ ผ่านทางหน้าจอแบบนี้ได้ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วย ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ออกไปนอกบ้านนะคะ แต่อันตรายหรือว่าความไม่ปลอดภัยเนี่ยก็สามารถเกิดได้กับเราทั้งในบ้านและก็บริเวณบ้านได้ด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณครูเนี่ยก็จะมาชวนเด็กๆ ไปเรียนรู้วิธีการป้องกันตัวจากอันตรายต่างๆ เด็กๆ พร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกก็คือการรักษาความปลอดภัยในชีวิตประจำวันค่ะ คุณครูเนี่ยก็ได้ยกตัวอย่างของการรับประทานอาหารนะคะ การรับประทานอาหารเนี่ยเด็กๆจะพูดคุยหรือเล่นกันขณะรับประทานอาหารได้ไหมคะ ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดทำแบบนั้นอาจทำให้สำลักและเกิดอันตรายได้นะคะ ต่อไปการป้องกันอันตรายจากของมีคมค่ะ ของมีคมเนี่ยก็มีอยู่ในบ้านของเรา เช่นกรรไกร คัตเตอร์ มีด หรือว่าอย่างสุดท้ายอะไรคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย ตะปูนั่นเองค่ะ ของพวกนี้นะคะ ของมีคมเนี่ยจะทำให้เด็กๆได้รับบาดเจ็บ ได้รับความเจ็บปวด หากใช้ไม่ถูกวิธี และเมื่อใช้เสร็จเรียบร้อย ก็ควรเก็บเข้าที่อย่างระมัดระวังนะคะ การป้องกันอันตรายในสถานที่อันตรายคุณครูก็ยกตัวอย่างมา ก็คือการข้ามถนนหรือริมถนนนั่นเองค่ะ สถานที่นี้นะคะ เด็กๆไม่ควรไปวิ่งเล่นเลย ถ้าหากจะต้องข้ามถนนควรข้ามพร้อมผู้ใหญ่ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่นะคะ สถานที่ต่อไปคือบ่อน้ำแหล่งน้ำค่ะ ไม่ควรไปเล่นเองตามลำพัง ควรจะไปพร้อมผู้ปกครอง หรือว่าขออนุญาตก่อน เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยอาจทำให้จมน้ำเป็นอันตรายได้เลยค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะเด็กๆก็คือเขตก่อสร้างนั่นเองค่ะ เขตก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นเขตสร้างถนน สร้างบ้าน หรือสร้างอาคารต่างๆนะคะ ล้วนแล้วแต่มีความอันตรายค่ะ เพราะว่าตรงนั้นนะคะ มีแต่ผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานกันอยู่ค่ะ หากเราเข้าไปใกล้นะคะ อาจจะโดนอันตรายจากอุปกรณ์การทำงานต่างๆ ที่เขาทำงานอยู่ได้ค่ะ ต่อไปการป้องกันอันตรายจากสัตว์พิษ ดูสิคะว่าสัตว์ชนิดแรกคือสัตว์อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เจ้าตัวนี้เรียกว่าผึ้งค่ะ เจ้าผึ้งเนี่ยจะมีเหล็กในเมื่อต่อยเรามาแล้วนะคะ จะมีอาการเจ็บแล้วก็ปวด มีอาการบวมแดงได้ค่ะ ดังนั้นไม่ควรเข้าใกล้เลย สัตว์ชนิดต่อไปคือมดตัวเล็กๆนั่นเองค่ะ มดเนี่ยมีหลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วก็มีชนิดที่ทำให้กัดแล้วก็ต่อยเราเนี่ยเจ็บปวดมากๆด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ เด็กๆเนี่ยก็ไม่ควรไปอยู่ใกล้มดเพื่อป้องกันอันตรายค่ะ ชนิดต่อไปนะคะ ก็คืองูนั่นเอง งูเนี่ยมีพิษมากมายเลยค่ะ เมื่อถูกกัดหรือฉกนะคะ พิษของมันเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเจ็บปวดมากๆเลย แล้วก็ดังนั้นนะคะ เด็กๆไม่ควรจะไปเข้าใกล้งูไม่ว่าจะสีหรือว่าชนิดใดก็ตามค่ะ ส่วนเจ้าตัวสีส้มๆนี้นะคะ เราเรียกกันว่าตะขาบค่ะ ตะขาบนะคะ จะอยู่ในพื้นที่ที่ชื้นตอนฝนตกค่ะ จะอยู่ในที่ที่มีความรกนะคะ หรือห้องเก็บของที่มีซอกหลืบค่ะ ดังนั้นเด็กๆไม่ควรเข้าไปอยู่บริเวณนั้น เพราะอาจถูกตะขาบกัดได้นะคะ ต่อไปก็คือ แมงป่องนั่นเองค่ะ เจ้าแมงป่องนี้นะคะ ก็จะอยู่ตามสถานที่ที่ซอกหลืบเหมือนกันค่ะ อาจจะอยู่ในห้องเก็บของนะคะ โดยมันจะใช้หางมันเนี่ยต่อยเราค่ะ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดมากๆค่ะ ดังนั้นนะคะ เด็กๆไม่ควรเข้าใกล้ตัวนี้เป็นเด็ดขาดเลยนะคะ เจ้าสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์มีพิษค่ะ และอันตรายมาก พบเห็นหรือว่าพบเจอภายในบ้านหรือบริเวณบ้าน ให้รีบบอกผู้ใหญ่พ่อแม่ผู้ปกครอง ให้นำออกจากนอกบริเวณบ้าน เพราะไม่งั้นจะเกิดอันตรายหรือความบาดเจ็บได้ค่ะนะคะ เป็นเรื่องของการป้องกันอันตรายจากคนแปลกหน้าค่ะ เมื่อมีคนแปลกหน้ามาให้สิ่งของหรือให้ขนม เราจะรับได้ไหมคะ ใช่ค่ะ รับไม่ได้ เพราะขนมหรือสิ่งของที่มาจากคนแปลกหน้านั้นทำให้เราได้รับอันตรายหรือได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ ถ้าหากว่ามีคนมาแอบอ้างว่ารู้จักกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วจะพาเราไปด้วย เราจะไปได้ไหมคะ ใช่ค่ะ ไปไม่ได้ เพราะว่า คนพวกนั้นอาจพาเราไปทำให้เราเกิดอันตรายหรือได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ ป้องกันอันตรายจากคนแปลกหน้านะคะ ให้เด็กๆปฏิเสธไปเลยค่ะ ไม่ครับ ไม่ค่ะ และรีบเดินออกจากห่างคนแปลกหน้าคนนั้นให้เร็วที่สุดค่ะ ที่หนึ่งนะคะ ก็คือรีบเดินไปหาผู้ใหญ่ที่รู้จักคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง หรือถ้าหากอยู่ที่โรงเรียน ให้รีบเดินไปหาคุณครูนะคะ และรีบบอกว่ามีคนแปลกหน้าพยายามที่จะมาพูดคุยกับเรา เพื่อให้ผู้ใหญ่ผู้ปกครอง ได้จัดการอย่างถูกวิธีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเนี่ยก็ได้เตรียมความรู้เรื่องปลอดภัยไว้ก่อนมาให้เด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ